ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะสวัสดีนะคะ ค่ะวันนี้ก็ค่ะช่องแม่มะลินะคะมาค่ะมาเที่ยวงานช้างนะคะ ค่ะก็ช้างเยอะเลยนะคะแม่แม่ ค่ะก็มาค่ะพา ค่ะก็ เที่ยวงานช้างนะคะแม่แม่ค่ะวันนี้ก็ลงคลิปนะคะพา ให้แม่แม่ เอฟ ซี ค่ะหรือค่ะพี่ๆค่ะแม่แม่ เอฟ ซี นะคะงานช้างยิ่งใหญ่มากเลย ค่ะช้างก็เยอะนะคะ ค่ะเยอะมากเลยนะคะ อันนี้เป็นช้างงาค่ะ ค่ะก็มาเที่ยวค่ะชมค่ะงานช้างนะคะก็ลงคลิป ค่ะให้ค่ะแม่แม่ค่ะได้ ค่ะได้ดูนะคะโอ้ช้างเยอะมากเลยนะคะแม่คะเป็น ค่ะอลังการเลยนะคะ นี่ก็เป็น ช้างงานะคะ มากันเยอะ ค่ะตรงนี้เขาก็ ค่ะกล้วยนะคะอาหารช้าง หากมีนักท่องเที่ยวนะคะเข้ามาก็อาจจะมีค่ะซื้ออาหารช้างให้น้องช้างนะคะ อันนี้ก็เป็นแคมป์ ค่ะของช้างนะคะที่พากันค่ะเข้ามา พักนะคะ ค่ะช้างเยอะยังไม่กล้าเข้าไปนะคะ กลัว ค่ะไม่กล้าเข้าไปใกล้นะคะช้างเยอะจริงๆนะคะ ค่ะเดี๋ยวเดินมาทางนี้ก่อน ค่ะก็เริ่มจะแสดงนะคะเริ่มจะเข้าการแสดงช้างแล้วนะคะ ค่ะเยอะมากเลยนะคะแม่ๆเริ่มจะเข้าการแสดง ค่ะวันนี้ก็คือวันสุดท้ายนะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของการแสดงนะคะ ค่ะแม่ขวานก็มาลงคลิปค่ะให้ค่ะแม่ๆนะคะ ค่ะก็มาลงคลิปให้ค่ะแม่ๆค่ะหรือ ค่ะ พี่ เอฟ ซี นะคะได้ชมนะคะได้ชมค่ะการแสดงของช้างแล้วก็ ค่ะงานช้างนะคะ ค่ะเยอะมากเลยนะคะ เริ่มจะ ค่ะเริ่มจะจะแสดงนะคะเริ่มแล้วนะคะ ค่ะก็กำลังเรียกเรียกชื่อช้างนะคะ แต่ละเชือกแสดงอะไรบ้างหรือมีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ อ่ะ ตรงนี้ก็วิวสวยเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นค่ะ <laughs> ลูกน้องกวดตู้ <laughs> ลูกน้องอยู่ที่นู่น <laughs> ค่ะพ่อควานก็ถามว่าลูกน้อง <laughs> ค่ะลูกน้องอยู่ที่นู่นนะคะ ค่ะเก่งไหมคะผู้หญิงขี่ช้าง <laughs> ค่ะผู้หญิงก็ขี่ช้างเก่งนะคะ <laughs> ค่ะเป็นแม่ควาน ช้างแต่ละเชือกก็มารวมตัวกันอยู่ที่นี่นะคะเริ่มจากการแสดง ค่ะก็ต้องค่ะรู้หน้าที่นะคะแต่ละเชือก ต้องมารอนะคะรอเรียกนะคะว่าจะทำอะไรบ้างหรือกิจกรรมอะไรอย่างนี้นะคะ
พี่เอคนขึ้นมาอย่าง
อันนี้ก็เป็นช้างงานะคะผูกไว้ที่นี่ งายาวเลยนะคะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะ <laughs> ได้รูปวังย่อง <laughs> จะมือมาฮะ ค่ะคันนี้ก็เป็นน้องขวัญเมืองนะคะ ค่ะขวัญเมืองนะคะรูปหล่อมากเลย <laughs> ค่ะหลายเชือกค่ะ จุ๊บแจงบ่ไม่ใช่อยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่าเนาะช้างตัวเล็กนะคะ ฝั่งฝั่งนู้นต้องต้องดูฝั่งนู้นค่ะก็ยืนยืนอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ใช่ใช่ค่ะเดินไปฝั่งนู้น น่ากลัว ค่ะช้างงายาวเลยนะคะ ค่ะถ้าไม่ใช่ควานนี่คือ ค่ะไม่กล้าเข้าไปใกล้นะคะ สวยๆมากเลยนะคะแม่ฝั่งนู้นก็มีนะคะ แต่ก็ไม่กล้าไป <laughs> ค่ะไม่กล้าเข้าไปใกล้เท่าไหร่นะคะ ค่ะก็ลงคลิปนะคะให้ค่ะแม่ๆค่ะหรือค่ะ พี่ๆนะคะได้เห็นนะคะว่างานช้างอลังการมากเลยช้างก็เยอะ ค่ะช้างก็เยอะมากเลยนะคะ ค่ะช้างนะคะทุกเชือกมาเห็นกันนี่เขาดีใจเลยนะคะดีใจได้มีเพื่อนๆค่ะเข้ามาร่วมนะคะ ค่ะแต่แม่มะลิก็ไม่ได้มา ค่ะ ค่ะช้างนี่งายาวมากเลย พ่อควานทุก พ่อควานนะคะก็ต้องใส่สโลงนะคะแล้วก็ค่ะมีผ้าขาวม้า ค่ะผูกไว้แล้วก็ต้องใส่สโลงทุกทุกเชือกเลยนะคะพ่อควานนะคะทุกทุกคนเลยนะคะ ค่ะพ่อควานนี่ต้องใส่สโลงแล้วก็มีผ้าขาวม้าทุกคนเลยนะคะเฉพาะควานช้างนะคะ ค่ะที่จะเข้าการแสดงร่วมงานนะคะ ค่ะโอ้ยลูกช้างนะคะน่ารักมากเลย ค่ะลูกช้างน่ารักมากเลยนะคะแม่แม่เดินมาแล้ว ค่ะเดินมาแล้วค่อยๆมาเลยนะคะ ค่ะเดินคู่กับแม่เข้ามาเลยนะคะแม่แม่คะ ค่ะช้างตัวเล็กนะคะ ค่ะฝั่งนี้ก็มีนะคะฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็ ค่ะเป็นวิถีนะคะแม่แม่คะ โอ้ยช้างเข้าใกล้ไม่ได้เลยนะคะ ค่ะเริ่มเริ่มทยอยเข้ามานะคะแม่แม่ ถ่าย แต่คลิปมันเน่าเลยไปนั้นแต่เกี้ย ยังให้กับไปดิ่งเน่าเออนันเต้ให้กันเลยจู แต่งแล้ว แต่งเลยในปึกมันเอานะท้ายท้ายนึงเนาะ เออ ค่ะดูลูกช้างนะคะคุณแม่ค่ะ เอาค่ะพาลูกช้างมานะคะ เยอะมากเลย เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวไปดู หลายๆเชือกเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นการ ขายนะคะมีตะขอมีอะไรค่ะเป็นของที่ระลึกนะคะเป็นของที่ระลึก
สำหรับวันนี้นะคะ สถานที่ก็ได้เรียนจากท่าน เราผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะท่านได้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแสดงช้างในวันนี้พร้อมกับคณะราชการชั้นผู้ใหญ่ หลายท่านเลยทีเดียวนะคะในช่วงเวลาถัดไปนะคะก็จะได้นำเรียนนะคะให้ทุกท่านได้
ค่ะเดี๋ยวแม่ควานก็พาเดินนะคะเดินค่ะพาค่ะลงคลิปนะคะให้เห็นนะคะ
ซึ่ง เมื่อ
ให้ทั่วถึงกันนะคะแม่แม่ค่ะ
เปิด
ช้างเยอะขนาดไหนนะคะ
เมื่อได้อย่างเหมาะสมนะคะวงดุริยางค์จาก โรงเรียนเตรียมวัดสุรินทร์นะคะก็จะได้ เข้ามาสู่บนสนาม แล้วก็ จะได้ทำการแสดงนะคะโดยทีม
ทองคูณ
นะคะ
ค่ะควานช้าง
นะคะ จะขอเรียนทุกท่านนะคะได้ให้เกียรติต้อนรับท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติ
ไม่ใช่ <laughs> นู่น ค่ะอาบน้ำให้ช้างนะคะแม่แม่ค่ะ
ซึ่งจะนั่งช้าง ออกมาจาก
ค่ะน่ารักไหมคะช้างอาบน้ำนะคะ
ประตูเมือง และ
นะแสงยังไหมเนี่ย
ในส่วนของฝั่งประตูบ้านนะคะ
โอ้ยช้างอาบน้ำน่ารักมากเลย
ก็จะมีท่านผู้มีเกียรติที่เป็นคณะผู้จัดงานได้นั่งช้างออกมาต้อนรับเช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ แม่แม่ค่ะเคยเห็นช้างไหมคะ <laughs> น้องช้างอาบน้ำ <laughs> โอ้ย
หลังจากนั้นนะคะท่านประธานในพิธีก็จะได้ทำการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวและก็ชมการแสดงช้างใน
ค่ะนี่ก็น้องโมเมนะคะ ค่ะน้องโมเม
หากได้กล่าวลานักท่องเที่ยวแล้ว
โมเมทำไมสวยจังเลยโมเมน้องโมเมนะคะ
จะมีการเป่าสเนเบล
ค่ะ
เป็นสัญลักษณ์ของการเปิดงานช้าง ซึ่งผู้เป่าสเนเบลนั้นเป็นหมอช้างรุ่นสุดท้ายของโลกโดยคุณพ่อโทมัสแสนดี
ค่ะนู่นใช่ น้องบัวบานหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นค่ะน้อง
อายุ เก้าสิบเจ็ด ปีแล้วสำหรับวันนี้ปีนี้
น้องแต่ละเชือกนะคะแม่แม่จ๋า
ท่านก็ยัง มีใจนะคะแล้วก็มีกำลัง
น้องบัวบาน
อันแข็งแรงค่ะ ท่านได้เดินทางมา
ก็มีค่ะโอ้ตัวเล็กน่ารักมากเลย
ร่วมงานแสดงช้างทุกปี และท่านจะเป็นผู้ที่เป่าสเนเบลทุกปีเช่นเดียวกันนะคะ
แม่นบัวบานป่ะเนี่ย นู่นเป็นน้องบัวบานนะคะไปแล้วนะคะ
เราจะได้ยินเสียง มนต์ขลังของสเนเบล
ค่ะน้องบัวบานเดินออกข้างหน้าแล้วนะคะ
ที่หาฟังได้ง่ายๆเลยนอกจากที่เมืองสุรินทร์ถิ่นเมืองช้างของเรานะคะ
หลายเชือกเลยนะคะโอ้ย
หลังจากนั้นนะคะเราก็จะ
ค่ะมาดูกันค่ะแม่แม่ค่ะ
เข้าสู่การแสดงนะคะก่อนที่เข้าสู่การแสดงในวันนี้
ค่ะน้องบัวบานนี่เดินไปเลยนะคะ <laughs> ค่ะพ่อขวานก็ขี่อยู่นะคะน้องบัวบาน
มี ช้างที่มากมาย หลายเชือกด้วยกันเป็นช้างน้อยน่ารักนะคะจะเข้ามาพร้อมกับแม่ช้างรับรางวัลจากท่านประธานพิธีด้วยนะคะ
ค่ะแม่ควานก็
เมื่อ
ค่ะขอจบ
ได้
คลิปก่อนนะคะ
นั่งแล้วนะคะ ก็จะเข้าสู่การแสดง
ค่ะก็ฝากติดตามช่องแม่มะลิด้วยนะคะวันนี้ก็มา ค่ะทำการนะคะแม่แม่ค่ะมาทำการ ค่ะ ลงคลิปนะคะค่ะเที่ยวงานช้างนะคะ ค่ะลงคลิปค่ะให้ค่ะ โอ้แฉะมากเลย ค่ะก็ลงคลิปมาเที่ยวงานช้างนะคะแม่แม่ว่าทางงานช้างนะคะช้างเยอะมาก ค่ะยังไงก็ฝากช่องแม่มะลิด้วยนะคะฝากติดตามด้วยนะคะ ค่ะสวัสดีนะคะแม่แม่ ติดตามค่ะช่องแม่มะลิด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ค่ะให้แม่มะลิด้วยนะคะขอจบคลิปนะคะสวัสดีค่ะ